สวัสดีนะคะ ชาวธาตุลมเนาะเมถุนตุลกุมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอเนาะการงานการเงิน <coughs> สุขภาพแล้วก็ความรักนะคะ ของชาวธาตุลมนะเมถุนตุลกุมประจำวันที่หนึ่งถึงเจ็ด เมษายนนี้นะคะ ว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนาะซึ่งชาวธาตุลมนะคะไพ่ประจำตัวของคุณได้ไพ่แปดไม้เนาะจริงๆค่อนข้างเด่นนะคะ ในเรื่องของการติดต่อเจรจาสื่อสารเนาะหรือใครก็ตามที่ทำงานด้านออนไลน์แอนมองว่าค่อนข้างแบบดีมากๆนะคะ อาจจะมีลูกค้าเข้ามาติดต่อค่อนข้างเยอะหลากหลาย แล้วก็ตัวคุณเองน่าจะแบบได้มีการแบบเจรจาค่อนข้างเยอะนะคะ ผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์ แล้วก็มีโอกาสที่ธาตุลมเองอ่ะคือมันจะเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้าง active นะคะ อาจจะงานเยอะงานยุ่งนะเข้ามา ค่อนข้างหลากหลายนะคะ ให้คุณได้ทำเนาะแต่ด้วยความสามารถของคุณเองแอนมองว่ามันก็จะทำให้คุณแบบมีพลังนะคะในการที่ active หรือว่าทำสิ่งสิ่งนี้ไปได้เนาะตรงนี้นะคะที่ขึ้นมาใครก็ตามที่มีธุรกิจส่วนตัวอยู่เนาะก็มองว่ามีโอกาสที่คุณจะได้มีการแบบขยับขยายสาขาเพิ่มมากขึ้นได้นะคะ ตรงนี้หรือว่าธุรกิจมีการเจริญเติบโตมากขึ้นนะคะ มีความสนใจมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะ ตรงนี้นะคะนะที่ขึ้นมานะสำหรับชาวธาตุลมนะ แล้วก็ <coughs> ไพ่นะคะสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณได้เนาะในช่วงเจ็ดวันนี้นะคะ คุณได้ไพ่แบบ new job กับ career เนาะบางคนมีโอกาสนะคะที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่หรือว่ามีงานใหม่ๆเข้ามานะคะ ให้คุณตรงนี้เนาะซึ่งไพ่เนี่ยมันเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองเนี่ยจะได้มีการก้าวเข้าไปนะคะ สู่ประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตนะเอออาจจะไม่ได้เป็นต้องเป็นเรื่องงานก็ได้เป็นเรื่องอื่นก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ตรงนี้มันเป็นไพ่ของการที่จะได้มีการก้าวเข้าไปสู่สิ่งใหม่ๆในชีวิตของคุณนะคะนะแล้วก็มีการเติบโตขึ้นด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะอืมแล้วก็มันเป็นไพ่ที่มันมีลักษณะของการที่ในบางคนเนี่ย เจ็ดวันนี้มันจะเป็นช่วงเวลาที่ อาจจะมี ปัญหานะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือว่าในเรื่องของการงานเข้ามาได้นะก็ให้ระวังนะคะนะแล้วก็ ความรู้สึกของคุณเนี่ยมันอาจจะเกิดสถานการณ์ความไม่มั่นคงทางความรู้สึกได้นะตรงนี้ซึ่งไพ่บอกว่าเออความรักของคนในบ้านหรือคนในครอบครัวมันจำเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับคุณมันจะทำให้คุณแบบมีกำลังใจหรือว่ามีความรู้สึกดีในการที่จะก้าวต่อไปได้นะแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวดีนะคะนะเอออาจจะมีคนตั้งครรภ์นะเออญาติพี่น้องมีการแบบคลอดบุตรนะคะมีมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะตรงนี้นะคะหรือถ้าไม่ได้เป็นในเรื่องของการที่แบบโอเคอาจจะมีบางคนตั้งครรภ์หรือว่ามีการคลอดบุตรอะไรตรงนี้มันก็จะเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองเหมือนที่บอกคืออาจจะมีประสบการณ์หรือสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตได้นะคะในสัปดาห์นี้เนาะแล้วก็ไพ่บอกว่าอ๋อการที่คุณแบบขยันทำงานเนาะในสัปดาห์นี้นะคะสิ่งที่คุณทำเนี่ยหรืองานที่คุณทำมันจะประสบความสำเร็จนะสำหรับชาวธาตุลมนะคะนะตรงนี้เนาะเออแล้วก็ ไพ่ตรงเนี้ยที่ขึ้นมาเนาะมันเป็น sad news นะคะกับ meeting นะเออเป็นไพ่ของคุณนะคะในประจำสัปดาห์นี้เนาะจริงๆในบางคนเอออาจจะได้แบบรับข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ได้นะคะเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้ happy กับการที่จะรับรู้ข่าวนั้นๆบางอย่างได้หรือเป็นตัวคุณเองก็ได้นะที่อาจจะมีเรื่องบางเรื่องเข้ามากระทบจิตใจแล้วทำให้แบบรู้สึกเศร้าเสียใจกับตัวเองได้นะคะในสัปดาห์นี้ได้ด้วยเช่นกันเนาะกับบางคนนะคะมีโอกาสที่คุณอาจจะได้มีการเดินทางนะไปพบปะเพื่อนพี่น้องหรือแม้กระทั่งอาจจะได้มีการเดินทางนะคะไปทำเรื่องงานหรือมีการดีลกันกับทีมหรือว่าเป็นในลักษณะของธุรกิจหรือเจอผู้คนเพิ่มมากขึ้นได้นะคะในสัปดาห์นี้นะสำหรับชาวธาตุลมเนาะก็จะประมาณนี้นะคะมาดูกันเนาะเอ่อเรื่องงานนะคะการงานนะของชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมนะคะว่าเอ่อสัปดาห์นี้นะการงานของคุณนะคะ หนึ่งถึงเจ็ด เมษายนนี้นะสำหรับธาตุลมนะคะการงานของคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะมาดูกัน สำหรับธาตุลมนะคะขอดูเรื่องการงานนิดนึงเนาะให้ขึ้นให้เรา แปดเหรียญ โอเคใครก็ตามที่แบบรอคอยงานอยู่มีโอกาสที่คุณจะได้งานนะคะส่วนใครก็ตามที่ทำงานอยู่แล้วแอนมองว่าคุณจะมีการแบบเออคือมีความรู้สึกดีมากขึ้นในเรื่องของงานนะคะหรือเป็นลักษณะที่มีการเติบโตมากขึ้นมีการ up level มากขึ้นในเรื่องของงานตรงนี้นะคะจริงๆแอนมองว่าคุณน่าจะค่อนข้างเขาเรียกว่ามีประสบการณ์หรือว่าเอ่อเหมือนก้าวไปสู่เรื่องงานที่เป็น step ที่ดีขึ้นกว่าเดิมที่เป็นอยู่ตรงนี้นะคะนะไพ่ Hierophant แปดเหรียญจริงๆเรื่องงานอ่ะไม่มีปัญหาเลยคุณค่อนข้างเป็นคนที่ทำงานเก่งตรงไปตรงมานะคะแล้วก็อยู่ในกรอบระเบียบเนาะเป็นคนที่ค่อนข้างไว้ใจได้คนหนึ่งเลยนะคะในเรื่องงานเนาะแล้วก็ความสามารถของคุณมันเป็นความสามารถที่ค่อนข้างเฉพาะทางเฉพาะตัวเพราะฉะนั้นไม่ว่างานจะเยอะแค่ไหนคุณก็สามารถจัดการแล้วก็เคลียร์งานออกไปได้หมดเต็มที่เลยนะสำหรับธาตุลมนะคะแล้วก็มีโอกาสเนาะที่อาจจะมีมิตรภาพดีๆมีคนใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของการงานหรือว่ามีสิ่งดีๆนะคะในเรื่องของงานเกิดขึ้นด้วยนะคะตรงนี้นะหนึ่งถ้วยที่ขึ้นมาเหมือนที่บอกหากใครที่แบบรอคอยงานอยู่ก็มีโอกาสนะคะที่แบบเอ่อจะได้งานนะในแบบที่คุณชอบตรงความสามารถของคุณนะคะตรงนี้เนาะที่ขึ้นมานะคะมาดูการการเงินนะสำหรับ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะหนึ่งถึงเจ็ดนี้นะว่าการเงินของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงนะสำหรับธาตุลมนะคะโอ้ไพ่ judgment โอเค การเงินเนี่ยเป็นไปตามสิ่งที่คุณทำในอดีตเลยนะคะถ้าคุณแบบเก็บเงิน ไว้การเงินก็จะไม่มีปัญหาคุณก็จะสามารถใช้จ่ายการเงินได้ค่อนข้างดีนะคะแต่ใครก็ตามที่แบบว่าเออเขาเรียกว่า เอ่อทำทำไม่ดีไว้ในเรื่องของเงินเช่นเอ่อซื้อของแบบตามใจตัวเองมากเกินไปจนเกิดภาระหนี้สินมันก็เป็นเรื่องที่คุณจะต้องจัดการนะคะตรงนี้เนาะที่ขึ้นมาแต่ว่าไพ่บอกว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ตัวคุณเองอ่ะจะมีความเข้าใจมากขึ้นในเรื่องของเงินนะคะนะเอออาจจะแบบมีการซื้อของนะในแบบที่คุณชอบคุณสนใจได้นะคะแต่ว่ามันเป็นลักษณะที่ทุกอย่างที่คุณจะใช้ในเรื่องของเงินอ่ะคุณจะมีการคิดวางแผนไว้ก่อนแล้วนะคะจะไม่ใช้จ่ายตามใจตัวเองเนาะที่ตัวเองต้องการนะคะเพราะฉะนั้นธาตุลมอ่ะเหมือนคุณมีประสบการณ์มาแล้วในอดีตเนาะว่าเอ่อถ้าเกิดคุณวางแผนเรื่องเงินไว้ดีมันก็จะไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณวางแผนเรื่องเงินไว้ไม่ดีมันจะมีปัญหามันเลยทำให้ตัวคุณเองในสัปดาห์นี้คุณจะเอาประสบการณ์นะคะที่คุณแบบมีอยู่แล้วเนาะตรงนี้นะคะเอ่อมาเขาเรียกว่ามาปรับใช้นะคะวางแผนใช้ใช้ใช้สมองมากกว่าใช้ความรู้สึกในการใช้เงินนะสำหรับธาตุลมนะคะแล้วก็มีโอกาสเนาะที่คุณจะมีการตั้งใจทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะตรงนี้เพื่อให้ตัวเองแบบมีเงินหรือว่าเอ่อเขาเรียกว่ามีเงินมากพอเพียงที่จะเอ่อสามารถใช้จ่ายตามใจตัวเองได้นะคะตรงนี้เนาะที่ที่ขึ้นมานะคะสำหรับธาตุลมเพราะว่าในบางคนเป็นคนที่เออเขาเรียกว่าภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะอาจจะเป็นคนที่ต้องดูแลคนในบ้านคนในครอบครัวเป็นเสาหลักอะไรประมาณนี้มันเลยทำให้คุณเป็นคนที่ต้องจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่สัปดาห์นี้คุณจะวางแผนเพื่อไม่ให้ชีวิตของคุณเองหรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยมีปัญหานะคะตรงนี้เนาะส่วนใครก็ตามที่มีบุตรนะมีโอกาสนะคะที่ลูกคุณอาจจะแบบอยากได้นู่นอยากได้นี่เนาะในแบบที่เขาต้องการนะคะแต่แอนมองว่าคุณก็จะค่อนข้างใช้เหตุผลกับบุตรหรือว่ากับลูกหลานของคุณมากขึ้นนะคะว่าเออตอนนี้มันมีปัญหาอะไรอยู่คุณก็จะคุยกับเขานะคะตรงนี้เนาะเพื่อให้แบบมันการเงินของคุณไม่มีปัญหาสำหรับชาวธาตุลมนะคะตรงนี้ที่ขึ้นมานะมาดูสุขภาพกันนะคะสำหรับชาวธาตุลมนะเมถุนตุลกุมนะคะหนึ่งถึงเจ็ดเอ่อเมษายนนี้นะคะว่า สุขภาพของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนาะได้ไพ่หกไม้นะคะเมจิเชียนนะ แล้วก็สี่ไม้จริงๆสุขภาพค่อนข้างแข็งแรงนะคะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเนาะเออบางคนอาจจะเริ่มมีการ active อยากออกกำลังกายทำตัวเองให้ดีขึ้นอยากให้หุ่นดีขึ้นมากกว่าเดิมที่เป็นอยู่ได้นะคะแบบเออปรับเรื่องอาหารการกินเนาะตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะเพื่อให้ร่างกายตัวเองแบบแข็งแรงเนาะแต่ก็ยังให้ระวังนะคะในเรื่องของเสียงเนาะบางคนแบบอาจจะทำงานที่ต้องพูดต้องเจรจาอยู่ตลอดเวลาก็ให้ระวังในเรื่องของเสียงตรงนี้นะคะระวังในเรื่องของช่องปากเนาะคอนะคะหลอดลมนะแล้วก็ปอดนะคะรวมไปถึงเกี่ยวกับสมองด้วยนะเออพวกสโตรกนะเออเส้นเลือดสมองตีบแตกตันนะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่า เอ่อใช้ คำพูดใช้ปากก็ให้ระวังในเรื่องของ พวก ช่องปากไปถึงปอดเลยนะคะแล้วก็หากใครก็ตามที่ต้องใช้ความคิดก็ระวังไปถึงในเรื่องของสมองนะคะตรงนี้เนาะรวมไปถึงแขนนะคะนะคอบ่าไหล่เนาะตรงนี้ที่อาจจะทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยได้นะคะสำหรับชาวธาตุลมเนาะแต่ว่าโดยรวมสุขภาพค่อนข้างแข็งแรงนะคะไม่มีปัญหาอะไรนะอืม มาดูกันความรักนะคะ สำหรับคนโสดเนาะความรักนะคะขอดูคนโสดนิดนึงธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมนะว่าความรักของคุณหนึ่งถึงเจ็ด เมษายนนี้นะคะคนโสดนะความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างได้ไพ่ soulmate นะคะ โอเคมาดูกันธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมนะความรักของคุณนะคะ หนึ่งถึงเจ็ดเมษายนนี้ความรักจะเป็นยังไงธาตุลม คือแอนมองว่า หนึ่งถึงเจ็ด เมษายนเนี่ยคุณอ่ะจะมีเสน่ห์มากเลยนะคะสำหรับชาวธาตุลมนะไพ่มันขึ้นเดวิลนะคะอาจจะมีคนมาชอบมาสนใจคุณแบบค่อนข้างเยอะได้ด้วยเสน่ห์ของคุณนะคะไม่ว่าการที่คุณเป็นคนทำงานเก่งเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์อะไรเงี้ยมันเลยทำให้มีคนเข้ามาสนใจคุณนะคะซึ่งคนที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นคนธาตุลมนะเมถุนตุลกุมนะคะจะเป็นคนที่เอ่อเขาเรียกว่ามาทางสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์ได้นะคะนะเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังนะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะที่จะเข้ามาแล้วคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเรื่องเยอะเรื่องมากนะคะแบบไม่ได้ถูกใจใครง่ายๆแต่เขาดันมาถูกใจแล้วก็ดันมาชอบคุณตรงนี้นะคะนะที่ขึ้นมาเนาะแต่ว่าคนนี้แอนมองว่าตัวเขาเองอ่ะน่าจะเพิ่งผ่านเรื่องราวความเสียใจความเจ็บช้ำในเรื่องของความรักมานะมันก็เลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะตรงนี้เนาะเออยังแบบเขาเรียกว่าเหมือนโฟกัสในเรื่องของตัวเองมากกว่าแต่คนคนนี้ที่เข้ามานะคะเขาก็ค่อนข้างจริงจังนะแล้วเขาก็รู้สึกว่ากับคุณน่ะเขามองเห็นอนาคตนะคะแล้วก็อยากที่จะรู้จักก็มีโอกาสเนาะที่ธาตุลมนะคะอยู่ๆจะมีคนเข้ามาจู่โจมนะเอออาจจะแบบอยากรู้จักนะคะอยากเอ่ออยากดิวด้วยประมาณนี้แล้วเขาจะเข้ามาในลักษณะที่แบบมาเร็วแล้วก็จริงจังมากๆจนทำให้ตัวคุณเองมีความรู้สึกค่อนข้างตกใจนิดหนึ่งได้เนาะกับการเข้ามาของคนคนนี้นะคะที่เขาเข้ามาจีบคุณเนาะแต่ตัวคุณเองอ่ะอาจจะคีปเขาไว้ในลักษณะที่เป็นเพื่อนก่อนนะคะเพราะว่าบางคนน่ะคนคนนี้ที่เข้ามาเขามีความต่างจากคุณหลายๆอย่างนะคะมันก็เลยทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าโอเคคุยกันแบบเพื่อนไปก่อนยังไม่รีบนะคะแต่เขาค่อนข้างแบบจริงจังกับคุณระดับหนึ่งเลยนะซึ่งมันเกิดจากความมีเสน่ห์ของคุณนั่นแหละนะสำหรับธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะเลยทำให้ดึงดูดคนคนนี้เข้ามาเนาะมาดูการสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะว่า ความรักของคุณนะ หนึ่งถึงเจ็ด เมษายนนี้นะคะ จะเป็นยังไงเนาะเออ long distance relationship นะคะ บางคนเนาะเอ่อในลักษณะของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณกับเขามีระยะห่างกันนะคะ อาจจะเป็นอยู่กันคนละจังหวัดเนาะหรือว่าอยู่กันคนละประเทศก็ได้นะคะ ซึ่งความรักเนาะของคนไม่ชัดเจนนะคะสำหรับชาวธาตุลมเนาะตรงนี้นะคะ มันเป็นไพ่ของการที่คุณทั้งคู่อยากเจอกันนะ มีโอกาสนะคะที่จะได้มาเจอกันนะคะ ตรงนี้เนาะแต่ว่าเหมือนที่บอกคือความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณคิดถึงกันมากเลย อยากเจอกันนะคะ แต่ว่ามันมีปัญหาเหมือนที่บอกอะมันเป็นในเรื่องของระยะทางเข้ามาตรงนี้เลยทำให้ เอ่อไม่สามารถเจอกันได้นะคะ แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เข้ามาคืออาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เอ่อไม่คุณก็เขาเนี่ย งานหนักงานเยอะงานยุ่งมากนะคะ จนทำให้ถ้าสมมติมีการนัดมาเจอกันคือคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะ คือมันมีโอกาสที่คุณทั้งคู่อยู่ไกลกันและคิดถึงกันนะคะ แล้วก็มีการนัดที่จะเดินทางมาเจอกัน เมื่อกี้ที่แอนบอกว่าเออจะได้เจอกันเนี่ย คือจริงๆไพ่มันขึ้นว่าไม่ได้เจอกันนะคะ มันมีความคิดถึงอยู่ระหว่างคุณและเขาแบบเอออาจจะอยู่ไกลกันแล้วก็แชทคุยกันตลอดแต่คิดถึงอะอยากเจอตัวเป็นๆอะไรเงี้ยเอออยากเจอไปกินข้าวด้วยกันไปดูหนัง อาจจะมีการนัดกันนะคะ ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตรงนี้เนาะเพราะว่าคิดถึงกันนะเราก็อยากเจอมากเลยนะคะ นัดกันเรียบร้อยมันไม่ได้เป็นไปตามนั้นเนาะไพ่มันขึ้นสิบดาบแล้วมันก็ขึ้นแบบ คือนัดกันแล้วอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีงานเข้ามานะคะ แล้วก็ทำให้ต้องแบบเออไปเรื่องงานหรือว่าเอออาจจะแบบงานเยอะงานยุ่งนะคะ จนทำให้ท้ายที่สุดแล้วที่นัดกันก็คือไม่ได้เป็นไปตามแผนไม่ได้เป็นไปตามนัดนะคะ ตรงนี้ได้นะสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ซึ่งมาดูความรู้สึกของคุณที่มีกับเขานิดนึงนะ ตรงนี้นะว่าตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกยังไงนะคะ กับคนคนนี้นะเออคุณรู้สึกสับสนมากเลยนะ กับความสัมพันธ์นะคะ กับคนคนนี้เนาะไพ่มันขึ้นทั้งแบบ เอ่อ The Moon ห้าไม้เนาะมันเป็นความสับสนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ แต่ถามว่าตัดได้ไหมกับความสัมพันธ์นี้ตัดไม่ได้นะคะไพ่มันขึ้น Lover นะ คุณรักเขานะ แล้วก็รู้สึกดีกับเขามากๆ แต่ด้วยความที่พอมันอยู่ไกลกันนะมันทำให้ตัวคุณเองนะคะ มีความวิตกกังวลเนาะกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ว่าแบบมันจะแบบพัฒนาไปได้ไหมเนาะแต่ถามว่าตัดได้ไหมคุณก็ตัดไม่ได้นะ เพราะว่ามันมีความผูกพันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวเขาคิดยังไงกับคุณ คือตัวเขาเองอะ <laughs> คือตัวคนคนนี้แอนมองว่าเขาเป็นคนที่ในบางคนอ่ะอาจจะโสดมานานนะคะ อาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้มีความสัมพันธ์มานานมากๆ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบเคยมีความสัมพันธ์และพักเบรกในความสัมพันธ์มาสักระยะหนึ่งนะคะ จนทำให้ตัวเขาเองเหมือน เหมือนจนทำให้ตัวเขาเองเหมือนกลายเป็นคนที่ติดเอ่อ ติดการอยู่กับตัวเองเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงอะไรประมาณนี้มันเลยทำให้คนคนนี้ถามว่าความรู้สึกเขาอะมันเท่ากับคุณไหมมันไม่เท่ากันนะคือจริงๆแอนมองว่าคุณอะค่อนข้างรู้สึกเยอะกับเขามากแล้วก็มีความวิตกกังวลกับการที่เขาอาจจะนิ่งเงียบหายไปว่าเอ๊ะเขาทำอะไรเขาคุยกับใครหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ซึ่งบอกเลยว่าความรู้สึกของเขาที่มันมีกับคุณอะคือจริงๆอะเขายังไม่ได้รู้สึกเท่าที่คุณรู้สึกนะคะแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ตัวเขาเองก็อยากจะค่อยๆดูคุณค่อยๆศึกษาคุณเพราะมันมีระยะห่างเข้ามาตรงนี้ด้วยนะคะแล้วพอมันมีระยะห่างเข้ามาเหมือนเขาก็ อยากจะแบบประคับประคองแบบนี้ไปก่อนแต่ถามว่าแบบเออจะตัดทิ้งเลยไหมตัดคุณทิ้งเลยไหมแบบอยู่คนเดียวเหมือนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่นะคะจริงๆเขาเองก็มีความคิดถึงคุณนะแล้วก็อยากเจอคุณแต่ด้วยความที่ตัวเขาเองเหมือนอยู่คนเดียวมานานหรือว่าพักเบรกในเรื่องของความสัมพันธ์มานานมันเลยทำให้เขาอ่ะไม่ได้รีบในความสัมพันธ์นี้แต่ถามแต่ถ้าคุณน่ะถามว่าเออแล้วเขามีคนอื่นไหมที่คุยหรืออะไรก็ตามตรงเนี้ยคือแอนมองว่าเขาไม่ได้มีใครนะคือเขาว่าโสดนะคะแล้วก็เป็นคนโสดที่แบบไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆเลยคือแบบอยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็ชีวิตเขาอ่ะมีในเรื่องของงานอย่างเดียวตรงนี้อาจจะแบบวางแผนเรื่องงานเดินทางเรื่องงานนะคะงานเยอะงานยุ่งหรือว่าเป็นคนที่แบบจะต้องใช้ความคิดกับเรื่องงานค่อนข้างเยอะมันเลยทำให้เขาว่าไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์มากขนาดนั้นมันเลยทำให้ตัวเขาเองอ่ะค่อนข้างเฉยๆเอ่อคุยกับคุณก็ได้ไม่คุยก็ได้นะคะแต่ตัวคุณเองอ่ะเวลาที่เขาไม่คุยกับคุณอ่ะคุณกังวลนะคุณเครียดนะคะว่า เขาจะมีคนอื่นหรือเปล่าประมาณนี้เนาะซึ่งยืนยันตรงนี้ว่าไม่ได้มีใครนะคะเรื่องงานอย่างเดียวนะคะที่เขาทำเนาะแล้วก็อยู่กับตัวเองนะคะแต่ความสัมพันธ์น่ะสัปดาห์นี้มันก็จะยังไม่ได้ชัดเจนนะเออแล้วก็ตัวเขาเองอาจจะมีโอกาสที่จะนิ่งเงียบเงียบเงียบกับคุณด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าเหมือนตัวเขาเองไปโฟกัสที่ตัวเองอยู่กับตัวเองแล้วก็แบบไปโฟกัสในเรื่องของงานหรือบางคนอาจจะเดินทางในเรื่องของงานอะไรเงี้ยได้ด้วยเช่นกันแต่ถามว่าแบบมีความคิดถึงคุณไหมก็มีนะคะนะตรงนี้นะสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะเออมันจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองอาจจะมีความสับสนแหละนะมาดูการสำหรับคนมีคู่นะคะธาตุลมนะเมถุนตุลกุมนะคะในช่วง หนึ่งถึงเจ็ด เมษายนนี้เนาะสำหรับคนมีคู่นะคะจะเป็นยังไงเนาะอืมคือจริงๆความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะ ของพี่ตี้ไม่ต้องเปิดไม่ต้องอยู่ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมีความมั่นคงมากเนาะ Goddess of Earth นะคะอืมคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทั้งคู่มีความรักมีความจริงจังมีความจริงใจต่อกันนะคะค่อนข้างอยู่ตัวแล้วนะคะตรงนี้เนาะมาดูการความรักของ คนธาตุลมเนาะเมถุนตุลกุมนะคะ ตรงนี้เนาะเออจริงๆมันเป็นความสัมพันธ์ที่เรื่อยๆมากเลยนะคะนะอืมเป็นความสัมพันธ์ที่มีความผูกพันกันบางคนอ่ะคุณกับคู่อ่ะค่อนข้างมีความต่างกันนะคะ ตรงนี้เนาะอืมแต่ว่าให้ระวังนะในความสัมพันธ์ที่มันนิ่งเกินไปแบบเนี้ยมันอาจจะ เขาเรียกว่าน่าเบื่อได้นะสำหรับคนมีคู่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องหากิจกรรมอะไรบางอย่างที่ทำด้วยกันนะคะ ตรงนี้เนาะเออ เพราะว่ามันเป็นลักษณะที่มันมีคนที่ค่อนข้างโฟกัสเรื่องงานมากเกินไป กว่าเรื่องความสัมพันธ์ จนทำให้ความสัมพันธ์อ่ะมันดูนิ่ง มันดูจืด อีกฝ่ายก็แบบรอเมื่อไหร่จะงานเสร็จจะได้ไปกินข้าวด้วยกัน อีกฝ่ายนึงก็แบบเออขอทำงานก่อนได้ไหมแบบยังไปไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยได้นะคะ แต่ถามว่าแบบมันตัดกันได้ไหมไม่ได้นะคะ เพราะไพ่มันขึ้นสเตรนคุณทั้งคู่มีความผูกพันกัน เพราะว่าความสัมพันธ์อ่ะมันอาจจะรู้จักกันมาเนิ่นนานอยู่กันมาเนิ่นนาน แล้วมันกลายเป็นแบบผูกพันกันไปแล้วเนาะตรงนี้นะคะ แต่ว่ามันมีในเรื่องของความจืดชืดหรือว่าความนิ่งในความสัมพันธ์มากเกินไป เพราะฉะนั้นอาจจะต้องหาเวลานะในการที่จะพัฒนาเขาเรียกว่าในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันแบบมีความสดใสหรือมีความสดชื่นมากขึ้นตรงนี้เนาะมาดูความรู้สึกของคุณนะคะ ที่จะมีกับเขาเนาะหนึ่งถึงเจ็ดนี้นะคะสำหรับธาตุลมเนาะเมถุนตุลกุมนะคะ บางคนแบบดิวกับคนที่แบบเป็นธาตุดินนะหรือว่าราศีสิงห์ก็ได้นะตรงนี้นะคะ ที่ขึ้นมาเนาะมันก็เลยทำให้แบบคู่ของคุณ ไปโฟกัสในเรื่องของงานเรื่องของเงินเรื่องของความมั่นคงมากเกินไปอย่างเงี้ยได้นะ มาดูกันนะคะว่าความรู้สึกของคุณที่จะมีกับคู่ของคุณคือจริงๆไพ่ขึ้นสิบถ้วยกับคนนี้คุณรู้สึกว่ามันใช่แล้วนะมันค่อนข้างแบบ happy มีความสุขมากๆนะคะตัวคุณเองนะรู้สึกดีกับเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่ที่สุดนะคะรู้สึกว่าเออเขาดีที่สุดเขาเป็นทั้งครอบครัวเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งความสดใส เออในชีวิตของคุณตรงนี้นะสำหรับตัวคุณเองนะคะมาดูกันแล้วตัวเขานะคะหนึ่งถึงเจ็ดนี้จะรู้สึกยังไงกับคุณนะแต่แอนมองว่าตัวเขาเองอาจจะมีปัญหาเครียดบางอย่างเข้ามาในชีวิตบางคนเป็นเรื่องของปัญหาเรื่องสุขภาพหรือว่าเป็นปัญหาความเครียดเรื่องเงินนะคะตรงนี้ที่เข้ามาเนาะมันเลยทำให้เขาแบบ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์น่ะหรือความรู้สึกอะของคุณและเขาอะมันไม่เท่ากันคือคุณอะโอเคยังรักเขาเหมือนเดิมยังดีแต่คุณอาจจะไม่ได้รู้ปัญหาว่าจริงๆแล้วคู่ของคุณนะตอนนี้มีปัญหาอยู่นะคะถ้าไม่ได้เป็นปัญหาในเรื่องของสุขภาพก็เป็นปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะเพราะฉะนั้นนะจริงๆมันเด่นในเรื่องของสุขภาพคุณอาจจะต้องชวนคู่ของคุณไป check up นะหรือว่าไปตรวจร่างกายนิดนึงนะคะตรงนี้เนาะเพราะว่ามีโอกาสเนาะที่ถ้าไม่ได้มีการไป check up หรือว่ามีการไปตรวจร่างกายอ่ะมีโอกาสเนาะที่อาจจะแบบ ปัญหาสุขภาพที่มีมันแย่กว่านี้ได้นะ ตรงนี้นะคะที่ขึ้นมาเนาะหรือในบางคนอ่ะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินจริงๆ คือไม่ได้เป็นในเรื่องของสุขภาพ คืออาจจะทำงานแล้วก็มีการไปลงทุนแล้วแบบเออเงินทุนที่ลงทุนแบบเหมือนจมไปอะไรเงี้ยเออแล้วทำให้เขาแบบเครียดแล้วก็ไม่กล้าบอกนะคะ บางคนเป็นลักษณะที่เป็นภาระหนี้สินนะคะ ที่เขามีอาจจะเป็นหนี้สินบัตรเครดิต หรือว่าการที่เขาไปกู้ยืมเงินมานะคะ ตรงนี้แล้วเหมือนเขาแบบมันมีปัญหามันไม่สามารถจัดการได้ เพราะฉะนั้นตัวคุณเองอาจจะต้องเข้าไปสอบถามเขานะคะ ตรงนี้เนาะเออหรือว่าอาจจะต้องมีการช่วยเหลือกันเนาะเพื่อให้ปัญหาที่เขามีอยู่ตรงเนี้ยมันดีขึ้นนะคะ จะต้องมีการพูดคุยกันเนาะถึงปัญหาของคู่ของคุณนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้นกว่านี้ได้นะสำหรับธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมนะก็จะประมาณนี้เนาะโอเค ก็ค่อยๆคุยกันนะคะเพราะจริงๆแอนเห็นว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อ่ะมันมันมั่นคงดีอยู่แล้ว มันไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าอาจจะต้องดูแลกันมากขึ้นหรือมีความแบบเออเขาเรียกว่าคุยกันมากขึ้นนะคะ ถึง ชีวิตของแต่ละฝ่ายหรือว่าปัญหาของแต่ละคนนะคะว่าอืมจะช่วยเหลือยังไงได้นะคะ เพราะว่าบางคนน่ะคือพอเป็นธาตุดินน่ะบางทีเขาถ้าเขาเป็นธาตุดินเลยจริงๆอ่ะคือบางทีเขาอาจจะไม่ได้พูดหรือว่าไม่ได้บอกปัญหาที่เขามี แต่คุณอาจจะจับสังเกตได้จากพฤติกรรมของเขา เช่นเขาอาจจะนิ่งมากขึ้น ดูไม่ได้โฟกัสหรือว่าไม่ได้สนใจเรื่องที่คุณพูดหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นให้คุณแบบลองถามเขานะคะ หรือว่าลองเป็นที่ปรึกษาให้กับเขาดูก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะเพื่อให้เขาแบบกล้าในการที่จะบอกปัญหาของเขาให้กับคุณแล้วก็ช่วยกันแก้ไข นะตรงนี้นะคะสำหรับธาตุธาตุธาตุลมเนาะโอเค แล้วก็ไพ่คำแนะนำของคุณนะคะ ได้ไพ่เทพผู้สร้างเนาะอืมจริงๆแอนมองว่าในบางคนอาจจะเป็นคนที่นับถือพระพรหมอยู่แล้วก็ได้เนาะหรือพระตรีมูรตินะคะ หรือถ้าไม่นะคะ สัปดาห์นี้ลองไปหาเวลานะคะที่แบบไหว้เนาะพระตรีมูรตินะคะนะหรือพระพรหมเนาะเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตของตัวเองนะแล้วก็ไพ่คำแนะนำของคุณนะคะ จริงๆสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ไพ่แนะนำว่าให้คุณอะโชว์ความเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่เลยไม่ต้องไปกลัวนะคะ หรือว่า ไม่ต้องแบบไปคิดว่าตัวเองมีไม่ดีแบบไม่ดีพอสำหรับคนอื่น จริงๆการที่คุณเป็นคุณแบบเนี้ยไพ่บอกว่า มันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว ให้คุณแสดงความเป็นตัวตนของตัวเองออกมานะคะ ให้คนอื่นได้รับรู้เนาะเออเพราะว่าสิ่งสิ่งนั้นอ่ะมันจะทำให้คนอื่นอ่ะเขาได้เห็นว่าคุณอ่ะมีความเจ๋ง แบบ มีความสามารถมากแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นอย่าปิดกั้นตัวเองนะสำหรับธาตุลมเมถุนกุมในสัปดาห์นี้นะคะแล้วก็ไพ่คำแนะนำของคุณนะคะในสัปดาห์นี้คุณได้ ไพ่ที่เป็นลักษณะของการรู้จักมองเนาะแล้วก็รับมือนะคะกับสิ่งที่เข้ามากระทบเนาะไพ่บอกว่าให้ลองสังเกตนะคะเมื่อคุณรู้สึกสดชื่นเบิกบานดีใจอิ่มเอมเนี่ยอาการเหล่านี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะให้ให้ลองจับดูว่าอาการนี้เกิดขึ้นตอนไหนนะคะเช่นเกิดขึ้นตอนที่คุณได้กินไอติมเกิดขึ้นตอนที่คุณได้กินช็อกโกแลตเกิดขึ้นตอนที่ คุณสามารถทำงานสำเร็จในแบบที่คุณตั้งใจไว้ได้อะไรเงี้ยเออทำให้ได้อย่างน้อยสามครั้งแล้วก็ลองดูนะมาจับอารมณ์ของตัวเองดูนะคะว่าสิ่งไหนเนาะที่ทำให้คุณแบบมีความสุขตรงนี้ก็ให้คุณลองแบบดึงสิ่งนั้นนะคะมามาช่วยเนาะในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกดาวกับตัวเองนะคะสำหรับธาตุลมนะเมถุนตุลกุมนะคะก็จบไปแล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกการติดตามนะอาจจะตรงไม่ตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าไปซีเรียสนะถือว่ามาดูกันสนุกสนุกนะคะขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย